รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับก็ยังอยู่กันในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งในช่วงวันหยุดดีๆแบบนี้นะครับผมก็มีเมนูมาฝากซึ่งเมนูที่นำมาฝากในวันนี้ขอเรียกชื่อว่า Fantastic Four แล้วกันนะครับจะมาครบแบบเป็นมื้ออาหารกับสี่เมนูเริ่มตั้งแต่ของว่างง่ายๆแบบไทยๆนะครับแล้วก็ตามมาติดๆเลยด้วยสลัดสไตล์อเมริกันครับต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นอาหารจานหลักสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานๆสไตล์ฝรั่งเศสครับ เริ่มต้นจากของว่างแบบไทยๆครับผมจะทำกุ้งฝอยทอดครับ แล้วต้องบอกว่าเป็นเมนูอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียมนะครับเพราะนอกจากว่าเราดื่มนมแล้วจะได้แคลเซียมแล้วปลาเล็กปลาน้อยหรือกุ้งฝอยที่รับประทานทั้งเปลือกเนี่ยครับก็สามารถให้แคลเซียมกับเราได้ด้วยเช่นกันนะครับแถมอร่อยด้วยครับเอาละสำหรับตัวน้ำจิ้มนะครับผมจะทำเป็นน้ำอาจาดที่มีความพิเศษเพราะว่ามีส่วนประกอบของขิงนะครับใช้น้ำส้มสายชูนะครับสีที่ออกเหลืองๆแบบนี้เพราะเป็นน้ำส้มสายชูข้าวนะครับ ใส่ลงในหม้อ ตามด้วยน้ำตาลครับผม แล้วก็เกลือ เรียกว่าครบสามรสนะครับแล้วเราก็ค่อยให้ ตัวน้ำตาลกับเกลือละลายไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเครื่องของน้ำอาจาดนะครับก็มีแตงกวาล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งนะครับแล้วแต่สไตล์ที่เราชอบเลยนะครับ ผมจะหั่นครึ่งละซอยบางๆ หอมแดงนะครับ เราใช้ทั้งหมดสามหัวครับซอยบางๆครับพริกชี้ฟ้าครับผม ที่พิเศษของน้ำอาจารย์ของเรานะครับก็คือผมจะใส่ขิงลงไปด้วยนะฮะ ก็ลอกผิวก่อนนะครับ การทอดกุ้งฝอยนะครับแป้งเนี่ยจะเป็นแป้งกรอบครับในการที่เราจะทำแป้งให้กรอบมาดูนะครับว่าเราต้องมีส่วนประกอบอะไรครับก่อนอื่นเอาพื้นฐานก่อนนะฮะ แป้งสาลีอเนกประสงค์แต่ตัวที่ทำให้กรอบก็คือแป้งข้าวเจ้าครับผม ปรุงรสนิดหนึ่งนะครับ มีความหวานน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่เยอะมากเนี่ยมันจะทำให้แป้งไหม้เร็ว เกลือครับผม แล้วผมก็จะใส่พริกแกงลงไปครับ ไข่ครับผมแต่สำหรับไข่เนี่ยเราใช้แต่ไข่แดงครับผม เอาไข่ขาวออก เสร็จแล้วนะครับ ขยำให้ตัวพริกแกงแตกนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปครับน้ำที่เราใส่เนี่ยเป็นน้ำปูนใส น้ำปูนใสนี่ทำยังไงใช่ไหมครับก็ใช้ปูนแดงนะครับ นะฮะเราแช่ลงไปในน้ำนะครับแล้วก็หลังจากที่เราพักไว้สัก ห้าหก ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันเลยก็ได้นะครับบนน้ำเนี่ยบนผิวของเขาจะมีลักษณะเป็นฝ้าๆนะครับเราก็ค่อยๆตักเฉพาะส่วนบนเนี่ยออกมาใช้ได้สัดส่วนในการทำน้ำปูนใสนะครับก็ปูนแดงหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำหนึ่งลิตรนะครับตอนนี้แป้งของเราพอเข้ากันดีนะครับ ใส่น้ำปูนใสลงไปทีละครึ่งครับใส่ทีละครึ่งจะทำให้นวดง่ายนะครับ นี่นะฮะ แล้วพอเริ่มเข้ากันเราก็ใส่ที่เหลือครับ ใช้มือขยำแป้งนะครับ ใช้ได้แล้วครับใบมะกรูดซอยเป็นเส้นบางๆนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นกุ้งนะครับ คนกับตัวแป้งนะครับผมน้ำมันที่เราใช้ทอดนะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เราก็จับมาเป็นคำๆนะฮะ แล้วก็เอาลงทอดครับ กระทะที่พลใช้ทอดนะครับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยเอ๊ะกระทะนอนสติ๊กเอาไว้ทำอาหารเช้าแล้วเอามาใช้ทอดได้ด้วยหรือได้นะครับเพราะว่าการเคลือบเนี่ยนะครับถ้าเกิดเคลือบหลายชั้นและเป็นเคลือบที่มีคุณภาพเขาสามารถทนความร้อนได้ดีครับนำมาใช้ในการดีฟรายหรือการทอดได้อย่างแน่นอนนะครับ สุกดีแล้วเราก็ตักขึ้นจากน้ำมันนะครับ น้ำอาจาดตอนนี้เย็นลงแล้วเราก็ ใส่ลงไปในผักที่เราเตรียมไว้ครับ ตักใส่จานสวยๆครับเตรียมเสิร์ฟ อ่ะมากุ้งนะครับ ก็กรอบมากทีเดียวนะฮะ แต่งด้วยใบมะกรูดทอดเล็กน้อยนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วฮะอันนี้ก็จะเป็น เมนูแรกซึ่งเป็นของว่างมาในลักษณะแบบไทยๆนะครับกับเมนูกุ้งฝอยทอดครับ เราทำของว่างแบบไทยไปแล้วนะครับเมนูจานสลัดจานนี้นะครับโอ้โหส่วนประกอบเยอะมากและจะต้องมีส่วนประกอบบางอย่างแล้วครับที่แต่ละคนจะต้องหลงไหลแต่ส่วนตัวพลชอบทุกอย่างที่อยู่ในนั้นนะครับเมนูนี้มีชื่อว่าค็อบบ์สลัดครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเนี่ยเบคอนใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะไปรวนในกระทะร้อนๆให้กรอบใส่ลงไปก่อนเลยครับ ตัวน้ำสลัดนะครับก็จะมี อันนี้นะครับมัสตาร์ดครับ มีกระเทียมครับหนึ่งกลีบซึ่งเราจะบดนะครับใช้ที่บดกระเทียมเลยครับเพื่อการประหยัดเวลา พริกไทยดำเยอะนิดหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ เกลือก็เช่นเดียวกันเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ มะนาวเราใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ในระหว่างนี้ก็อย่าลืมเบคอนนะครับเราจะต้องใส่ vinegar นะครับ vinegar หรือน้ำส้มสายชูที่ใช้ในสลัดตัวนี้นะครับจะใช้เป็น red wine vinegar ครับ ใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะนะครับซอสเปรี้ยวครับผม ตัดรสนิดหนึ่งนะฮะหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นนะครับใส่ทุกอย่างแล้วค่อยตามด้วยน้ำมันครับ น้ำมันรำข้าวก็ได้นะครับน้ำมันมะกอกก็ได้ครับใส่ลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันครับเรียบร้อยแล้วครับกลับมาดูที่เบคอนของเรานะครับเบคอนใช้ได้แล้วฮะ เราก็จะเอาออกจากความร้อนครับ น้ำมันที่เหลือจากการทอดเบคอนนะครับใส่กลับลงไปในกระทะเลยครับ แล้วก็นำมาทอดอกไก่นะฮะอกไก่เนี่ยผมจะสไลด์เป็นแผ่นบางๆนะครับให้หนาประมาณสักหนึ่งเซนเพื่อที่ทำให้สุกได้ง่ายนะครับ เครื่องเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยๆมาเตรียมกันไปเลยนะฮะ ก็จะมีตัวของมะเขือเทศนะครับซึ่งมะเขือเทศเนี่ยเราก็จะเอาไส้ออกครับผม ใช้ทั้งหมดสองผลนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็หั่นให้เป็นลักษณะเต๋าๆครับ กลับมาดูที่ไก่ของเรานะฮะตอนนี้สุกได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพลิกด้านครับผม แล้วก็ย่างต่อนะครับส่วนประกอบต่อมาก็จะเป็นไข่ต้มนะฮะต้มให้สุกดีครับแล้วก็มาหั่นให้เป็น ชิ้นเล็กๆครับ ส่วนประกอบต่อมานะครับเราจะใส่อันนี้ฮะมะกอกดำครับมะกอกดำต่างจากมะกอกเขียวยังไงนะครับต้องบอกว่าในรสชาติของเขาเนี่ยครับเขาจะเค็มน้อยกว่าแล้วก็จะมีความมันนะครับแล้วก็จะเต็มไปด้วยธาตุเหล็กครับเราจะนำมะกอกดำเนี่ยนะครับมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ไก่ของผมใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเอาออกจากความร้อนได้แล้วครับปิดไฟนะฮะก่อนที่เราจะหั่นนะครับเราควรจะพักให้เย็นลงครับ สัก สามถึงห้า นาทีนะครับผมก็จะนำออกมาทิ้งไว้ตรงนี้ครับ ถ้าเราหั่นตอนนี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ไก่ที่เนื้อแห้งนะครับ เวลาที่หั่นไม่ยากนะครับผมเราหั่นลงตรงกลางลูกเลยครับเมล็ดเขาจะอยู่ตรงกลางเป็นเมล็ดใหญ่ๆนะครับบิดออกมาครับแล้วก็เปิดออกมานะฮะพอเราเจอเมล็ดเขาเราสับลงไปด้วยความมั่นใจครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็บิดออกมาหลุดเลยนะฮะหั่นแล้วก็เอาเนื้อออกมานะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะมาถึงน้องไก่ของเรานะฮะเย็นลงเล็กน้อยแล้วนะครับหั่นได้นะครับ ผักเราก็จะมีใช้ watercress นะครับเราเด็ดแต่ใบอ่อนๆออกมาครับใส่ลงไปเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสนะครับอันนี้เป็นผักคอสนะครับเราจะสับเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้หรือใช้กรรไกรตัดสลัดก็ได้นะครับใส่ลงไปฮะ น้ำสลัดที่เราผสมไว้ก่อนที่จะใส่ลงไปคนนิดนึงนะครับ เหลือไว้เล็กน้อยพรมด้านหน้านะครับ เข้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เอาผักสีเขียวลงไปก่อนครับ ส่วนประกอบที่เหลือนะครับเราเริ่มตั้งแต่สีแดงตรงกลางไปเลยนะฮะไก่ครับผมไข่ต้มครับเบคอนนะครับอะโวคาโดครับผม มะกอกครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นบลูชีสนะครับเราก็บีบเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมมีน้ำสลัดที่เหลือไว้เล็กน้อยนะครับพรมๆลงไปทั่วๆอืมน่าทานเรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งเมนูจาก Fantastic Four นะครับกับสลัดสไตล์อเมริกันที่มีชื่อว่าค็อบบ์สลัดครับ เมนูที่สาม Fantastic Four เรานะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับคนไทยนะฮะทานข้าวกับปลาญี่ปุ่นก็ทานข้าวกับปลาเหมือนกันครับเมนูนี้ข้าวหุงปลาย่างครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวด้วยกันและใส่ปลาย่างลงไปนะครับน้ำแรกเนี่ยนะครับที่เราจะใช้ในการล้างข้าวเนี่ยคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญมากๆนะครับเขาพยายามจะใช้น้ำที่สะอาดที่สุดเดี๋ยววันนี้ผมใช้เป็นเป็นน้ำดื่มนะฮะ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับเนี่ยครับเราก็จะนวดข้าวครับผม ใช้หลังมือของเรานะครับถูไปเรื่อยๆครับสังเกตนะครับจากข้าวที่สีทึบๆเนี่ยครับเขาจะใสขึ้นเล็กน้อยนั่นก็คือข้าวดูดน้ำของเราเข้าไปแล้วนะครับน้ำแรกนะฮะเห็นไหมครับ สีจะแทบเหมือนนมเลยนะครับน้ำที่สองเนี่ยไม่จำเป็นแล้วครับ เราล้างกับน้ำประปาได้เลยครับ ล้างน้ำประมาณ สองถึงสาม รอบครับตอนนี้น้ำของเราใสดีแล้วนะครับผมก็จะเทข้าวออกมากรองนะครับ แล้วเราก็จะเอาใส่ลงในหม้อครับ น้ำที่เราจะใช้หุงข้าวนะครับเป็นน้ำสต๊อกที่มีชื่อว่าดาชินะครับวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับเป็นน้ำเปล่านี่แหละครับแล้วก็มีสาหร่ายคอมบุกับปลาแห้งที่เขาเรียกว่าคัตสึโอบุชิหลังจากนี้นะครับเราจะมาปรุงตัวน้ำซุปเนี่ยครับให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะครับผมเลือกใช้โชยุครับแต่โชยุที่เราใช้เนี่ยครับเป็นโชยุสีอ่อนครับเราใช้ทั้งหมดสองช้อนชาครับผม ใส่ลงไปนะครับโชยุที่ดีที่มีคุณภาพนะครับควรจะต้องเป็นโชยุที่ หมักด้วยวิธีธรรมชาตินะครับไม่ได้ไปใส่โซเดียมอะไรเยอะๆนะครับแล้วก็ใช้มิรินนะครับ สองช้อนชาเช่นเดียวกันครับมิรินก็จะให้ความหวานนะครับสาเกครับผม สองช้อนชาครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาปลานะครับมาเลาะเนื้อครับผมวางลงไปบนข้าวของเรานะครับ เราก็ใส่ตัวน้ำดาชิปรุงรสของเราเนี่ยครับใส่ลงไปเบาๆนะครับ แล้วก็พักประมาณ สิบห้า นาทีไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ข้าวดูดน้ำเวลาที่เราหุงก็จะใช้เวลาไม่นานตอนนี้ สิบห้า นาทีแล้วครับผมพร้อมที่จะหุงแล้วครับผมผมก็จะจุดไฟเลยนะครับใช้ไฟแรงสุดก่อนเลยครับผมพอน้ำสต๊อกเริ่มเดือดนะครับเราปิดฝาลงไปก่อนนะครับ หลังจากปิดฝาปุ๊บเราลดไฟลงต่ำต่ำเท่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วเราก็หุงข้าวของเราให้สุกดีใช้เวลาเพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้นครับครบ สิบสอง นาทีแล้วนะครับผมปิดไฟแล้วก็ยกออกจากความร้อนได้เลยครับหลังจากนี้นะครับเราใจเย็นนิดนึงพักข้าวอีก สิบ นาทีให้อยู่ในหม้อนะครับแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วครับหลังจากครบ สิบ นาทีนะครับเราคดข้าวกับเนื้อปลานะครับรวมกันไปเลยครับเวลาที่เราใช้ไฟต่ำๆเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าด้านล่างจะไหม้เห็นไหมครับก้นหม้อของผมนี่ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกนอกจากตักใส่จานเสิร์ฟครับ ต้นหอมซอยครับผมเพิ่มสีเขียวนิดนึง งาขาวคั่วครับ เรียบร้อยแล้วครับกับข้าวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับที่มีชื่อว่าข้าวหุงปลาย่างครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบเค้กชิ้นเล็กๆนะครับแนะนำว่าไปหาซื้อพิมพ์อย่างนี้ครับที่เป็นรูปเปลือกหอยนะครับเอาไว้ที่บ้านสนุกสนานครับเพราะว่าเราสามารถทำเค้กสไตล์ฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าเมเดลีนได้นะครับ เจ้าตัวเมเดลีนบางคนก็อ่านว่าเมเดแลงนะครับจะเป็นเค้กรูปร่างลักษณะเป็นเปลือกหอยแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเค้กตัวนี้กันใช้เวลาไม่นานเลยครับแต่ที่พิเศษนะครับก็คือว่าเค้กเมเดลีนวันนี้นะครับจะมีรสชาติของเมเปิลไซรัปอยู่ด้วยครับก่อนที่เราจะใช้พิมพ์นะครับเราจะต้องนำมาทาเนยขาวให้ทั่วๆก่อนนะครับซึ่งเวลาที่เราทาเนี่ยนะครับเราควรจะทาให้บางที่สุดครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทาเนยหนาเนี่ยมันจะทำให้ลายของมันเนี่ยครับออกมาไม่ชัดเพราะว่าเนยจะไปตันตามร่องๆใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องทาบางจริงๆหลังจากนั้นนะครับเราก็โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ให้ทั่วๆนะครับแล้วก็เคาะแป้งส่วนเกินออกครับให้แป้งติดแค่บางๆแบบนี้นะครับเตรียมพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันได้เลยนะครับ เนยก่อนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยครับเราจะเอามาละลายนะฮะโดยการตั้งไฟแล้วก็ให้มีสีน้ำตาลอ่อนๆก่อนนะครับแล้วเราก็นำออกจากความร้อนให้เย็นลงนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับในระหว่างนี้นะครับที่เราคอยเนยของเราละลายนะฮะเรามาดูส่วนประกอบอย่างอื่นก่อนนะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์ซึ่งเราจะต้องใช้ผงฟูด้วยครับครึ่งช้อนชาครับ ใส่ลงไปครับครึ่งช้อนชามีเกลือนะครับซึ่งเกลือนี่เราใช้ประมาณหยิบมือครับเราคนๆก่อนครับให้ผงฟูให้ทุกอย่างกระจายดีครับ แล้วเราก็ พักไว้ก่อนได้ครับเอาละครับในส่วนประกอบต่อไปนะครับเราจะใช้ไข่สองฟองครับ ตอกเตรียมไว้ได้เลยครับ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่ครับส่วนถ้วยนี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ใส่เนย ใช้ที่ตีครับ ตีไข่กับน้ำตาลครับผม เครื่องที่พลใช้เนี่ยเป็นเครื่องผสมอาหารแบบที่เขาเรียกว่า handheld มือถือนะครับความสะดวกของเขาก็คือเวลาที่ล้างเนี่ยครับล้างแค่อุปกรณ์ที่ต่อติดกับตัวเครื่องเท่านั้นเอง เอาละละพอฟูดีนะครับใส่เมเปิลไซรัปลงไปครับ ใช้ได้แล้วครับลองดูนะครับ สิ่งที่เราจะต้องล้างเท่านี้เองครับสะดวกมากจริงๆนะฮะกลับมาดูที่เนยนะครับตอนนี้นะฮะเราจะคอยให้ส่วนที่ขาวๆพวกนี้นะครับตกลงไปอยู่ข้างล่างก่อนนะฮะแล้วเขาก็จะกลายเป็นจุดลักษณะดำๆสีน้ำตาลเข้มๆแล้วก็กลิ่นหอมก็จะคล้ายกับถั่วใช้ได้แล้วครับลองดูนะฮะ ส่วนที่เป็น milk solid เนี่ยครับจะแยกตัวออกมาแล้วก็หล่นไปบริเวณก้นหม้อนะครับจะกลายเป็นเม็ดเล็กๆสีน้ำตาลและสีของเนยเนี่ยครับก็จะกลายเป็นเหลืองเข้มๆออกน้ำตาลนิดๆนะครับคนฝรั่งเศสนะครับเขาจะมีศัพท์เรียกเนยตัวนี้ว่า beurre noisette beurre noisette หมายถึงว่า hazelnut butter นะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีส่วนประกอบของถั่วฮาเซลนัทแต่อย่างใดเลยแต่กลิ่นหอมของเขาอะครับจากการที่จะเป็นกลิ่นเนยเฉยๆเนี่ยครับเขาจะมีกลิ่นคล้ายๆถั่วขึ้นมานะครับหลังจากนี้นะครับเราจะกรองส่วนที่เป็นสีดำๆออกนะครับโดยค่อยๆเทลงใส่ ภาชนะอีกภาชนะหนึ่งนะครับเพื่อให้เย็นตัวลงด้วยครับ ผมจะทำให้ส่วนประกอบของเนยเนี่ยแทนที่มันเป็นน้ำหนักๆใช่ไหมครับจะทำให้เขาเบาลงนิดหนึ่ง โดยการที่ใส่ส่วนประกอบลงไปเล็กน้อยครับ คนๆนิดนึงนะครับให้ให้ความร้อนของเนยเนี่ยเขาลดลงครับแล้วค่อยใส่กลับมาในส่วนผสมไข่ที่เป็นส่วนประกอบหลักนะครับคนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับอุณหภูมิเตาอบที่เราใช้อบนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาครับผมผมจะเพิ่มความหอมง่ายๆด้วยผิวมะนาวนะครับเราก็ขูดผิวมะนาวไว้เลยครับเสร็จแล้วนะฮะเราได้ผิวมะนาวแล้วใส่ลงไปในส่วนประกอบเลยครับผม นอกจากผิวมะนาวแล้วนะครับเราก็ต้องใส่ของแห้งลงไปต้องร่อนก่อนนะครับ ง่ายไหมครับใช้เวลาไม่เท่าไหร่ หลังจากนั้นนะครับก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ ตักใส่พิมพ์ครับผม ไม่ควรจะตักให้เต็มพิมพ์นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเวลาที่เต็มพิมพ์แล้วเนี่ยครับเขาล้นออกมาเนี่ยมันจะเห็นตัวขอบของเปลือกหอยนะครับแล้วจะไม่สวยครับใช้เวลาในการอบไม่นานนะครับเพียงแค่สิบนาทีเค้กของเราก็พร้อมรับประทานแล้วครับ แป๊บเดียวเสร็จนะครับ เค้กของเราสีสวยมากนะฮะ โรยไอซิ่งครับ เป็นเค้กที่รับประทานง่ายๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมตามธรรมชาติของผิวมะนาวนะครับเสิร์ฟรับประทานง่ายๆกับน้ำชานะฮะก็เป็นของหวานเมนูสุดท้ายในสไตล์ฝรั่งเศสนะครับกับเมนู Fantastic Four ที่พลนำมาฝากนะครับและนี่ก็คือเมเดลีนเมเปิ้ลครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับในช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆคุณผู้ชมอาจจะส่งรูปแชร์รูปตามสถานที่เที่ยวมาให้เราอิจฉาใช่ไหมครับเราอยู่บ้านไม่เป็นไรครับเราก็ทำตัวให้เขาอิจฉาได้เหมือนกันโดยขึ้นมาทำสี่เมนูที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับแล้วก็ส่งรูปไปแชร์กับเขาบ้างครับนอกจากมีรูปสวยๆแล้วเรายังได้รับประทานอาหารอร่อยๆด้วยใช่ไหมครับวันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วนะครับพบกับเมนูสร้างสรรค์ในรูปแบบของพลได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เมนูเดียวง่ายนิดเดียวเลยครับกดปุ่มนี้เลยครับ subscribe ครับ